ผมว่าเลี้ยงเลือดร้อยก็ดี แต่ว่าถ้าเลี้ยงเลือดร้อยผมแนะนำว่าให้เลี้ยงแบบตัวจัดๆเจ๋งๆไปเลย
อืม
จะคุ้มครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวหรือว่าไม่สามารถหาตัวจัดๆได้
ครับ
ผมว่าทำลูกผสมเลือดสูง จะดีกว่า
อืม
เพราะว่า ลูกผสมหนึ่งต้นทุนจะต่ำกว่าพันธุ์แท้
ครับ
การที่ว่าเราจะหาตัวมาพัฒนาเนี่ยตัวเลือกมันเยอะกว่า
อืม
อ่าเพราะถ้าเกิดเราจะเลี้ยงเลือดร้อยตัวเจ๋งๆเลยทุนเราก็ต้องหนาหน่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ สำหรับการเลี้ยงแกะ มันมีด้วยกันหลากหลายแนวทางครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงพันธุ์แท้เลยที่นำเข้าจากต่างประเทศ หรือเลี้ยงพันธุ์แท้เป็นลูกเกิดในไทยนะครับ แต่ความถนัดของคนจะเป็นยังไงก็แล้วแต่บุคคลไปนะครับ แล้วแต่ทุน แต่ว่ายังมีอีกแนวทางหนึ่งครับที่เป็นแนวทางที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือการใช้ ลูกผสมที่เรามีอยู่ แล้วก็ใช้พ่อแกะดอร์เปอร์เลือดร้อยนะครับ เข้ามาปรับปรุงพันธุ์กันนะครับ แล้วความสวยจะเป็นยังไงนะครับ แล้วรายละเอียดจะเป็นไง การจัดการจะยากง่ายยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันเลยครับ ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับผม ผมนายสุชาติพรหมมาครับผม อ่า เป็นเจ้าของฟาร์มสอทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มครับ ตั้งอยู่ บ้านเลขที่หนึ่งหกสองหมู่สองตำบลไร่พัฒนาครับ
ครับ
จังหวัดชัยนาท
ครับ พี่เป็ดช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเราเริ่มเลี้ยงแกะได้ยังไงครับ
อ่าเริ่มเลี้ยงแกะนี่ก็เริ่มจาก พ่อพ่อแม่เขาเลี้ยงมาก่อน
ครับ
คราวนี้มามารับช่วงต่อก็มาพัฒนาต่อจากรุ่นเขาอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับรวมๆแล้วก็รุ่นพ่อด้วยรุ่น ลูกด้วยก็ประมาณสามสิบปีประมาณนั้นครับ
ครับ ที่พี่เป็ดบอกว่าเริ่มพัฒนาจริงๆจังๆต่อจากคุณพ่อคุณแม่นะครับ กี่ปีแล้วนะครับ
สิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปี
ครับ
แนวทางการพัฒนานี่ยังไงครับ
อ่าตอนแรกตอนแรกสมัยก่อนมันไม่มีดอปเปอร์
ครับ
หรือว่ามันมีและหายาก
อืม
ก็ใช้เป็นซันต้า
ครับ
ลูกผสม พอมีโอกาสก็ได้ไป อ่าได้ซันต้าลูกร้อยของศูนย์
ครับ
ก็เลยเริ่มเอามาพัฒนาเรื่อยๆเรื่อยๆมา ตอนนี้มามีโอกาส ได้ดอปเปอร์หัวดำ blackhead ของศูนย์หนองบัว
ครับ
ก็เลยเอาเข้ามาพัฒนา
อืม
แล้วก็พอได้ blackhead มาทับปุ๊บคราวนี้มี white ดอปเปอร์ ได้มีโอกาสได้เอามาก็พัฒนาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นมาครับ
ครับ อ๋อ ไว้ที่ว่าเอามาครั้งแรกเลยครับ เอามาจากที่ไหนครับ
อ่าเป็นสายของเสี่ยกบ ที เอส ฟาร์มครับแต่ว่าผมไป ต่อมือจากเขามาอีกทีหนึ่ง ครับ
อืม ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการใช้พ่อเลือดร้อย
ครับผม
คุมฝูงลูกผสม
ครับผม
ครับ จนไปได้แชมป์มา
ครับ
หลายๆสนามเลยนะครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่เคยรู้จักพี่เป็ด ผมจะลงคลิปที่สนามประกวดมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ครับ
ครับ เดี๋ยวพี่เป็ดพาไปชมแกะหน่อยครับ ว่าตอนนี้เราใช้พ่อพันธุ์หลักตัวไหนครับ
อ่า เป็นพ่อชาลีครับ เป็นพ่อนำเข้า
นำเข้าจากทาง
แอฟริกาครับที่ที่เสี่ย
แอฟริกาเลยนะครับ
อ่า พี่เอ็มจินดารัตน์นำเข้ามา
ครับ
ผมซื้อแบ่งกับน้องวันสุโต
ครับ อ๋อ สุกโตฟาร์มนะครับ
ใช่ สุโตเขาเอาชาลีเนี่ยเป็นลูก
อ๋อ เดี๋ยวนะฮะ
ลูกแฝด
ตัวนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ แฝดเขาเป็นตัวเมีย
แฝดผู้แฝดเมีย
ใช่ครับ แฝดผู้เมีย
อ๋อแฝด
วันเขาเอาตัวเมีย
ครับ
กับแม่ไป ผมเอาตัวผู้มา
แฝด แฝดผู้เมียของแกะเนี่ย จะไม่เหมือนวัวนะครับที่เป็นฟรีมาตินนะครับ
ไม่เหมือนครับ ครับ
อันนี้คือตัวเมียเป็นสัตว์
เช็คครับ ชาลีจะเช็คตลอด
เป็น เช็คตลอดนะครับ
ใช่ครับ ตัวเมียแทบไม่ได้ท้องว่างเลยครับ
อืม พี่เป็ดช่วยเล่าจุดเด่นตรงนี้ให้เขาให้ฟังหน่อยครับว่าเขามีจุดเด่นในเรื่องของอะไรบ้างครับ
ชาลีจะได้ความกว้างครับ ความกว้าง ความหนา
ครับ
ครับ ลำตัวที่ค่อนข้างยาว
อืม
แล้วเขาจะจ่ายลูกหนาครับ
ครับ
วงขาหลังเขาจะกว้าง จ่ายลูกวงขาหลังกว้าง
อ๋อ ก็เป็นในในพันธุ์แท้เขาจะตัวไม่ค่อยสูงมากนะครับเนาะ
ครับ
ผลการ ผลการจ่ายลูกนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็ถือว่า
เขาให้ลูกไปใน
ผ่านเลยครับ
ไปเขาให้ลูกไปในทางไหนครับ จุดเด่นในลูกเขาครับ
อ่า กว้างครับ
กว้าง
กว้างยาว เพราะว่าพื้นฐานเดิมยาวอยู่แล้วก็เขาจะให้เพิ่มวงขาขาหลังที่กว้าง
อืม
ครับ
ครับ
แล้วเขาจะจ่ายลูกตัวเมีย เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ให้ลูกตัวเมียเยอะมาก
อ๋อ แฝดไหมครับ
แฝดครับ ล่าสุด สิบสี่แม่แฝดเจ็ดแม่ครับ
สิบสี่แม่ แฝดเจ็ดแม่
ครับ
โอ้โห เขาให้ลูกมากี่ปีแล้วครับ
ชาลีตอนนี้ประมาณขวบกว่าๆเกือบสองขวบ เขาให้ลูกเริ่มให้ลูก เริ่มให้ทับตั้งแต่ หกเจ็ดเดือนประมาณนะครับ
เจ็ดเดือนก็ทับได้นะครับ
ได้ครับ
อืม
เพราะลูกเขาได้เดินสนามแล้วได้รางวัลมาแล้ว
ครับ อย่างเงี้ยถือว่าเต็มหนุ่มหรือยังครับ
เต็มแล้วครับ
เต็มหนุ่มนะครับ
ใช่ แต่ฟันฟันเพิ่งจะผัดได้แค่สองคู่
อืม ครับ อย่างเลือดร้อยที่นำเข้ามาเนี่ยครับ มีการจัดการอะไรที่มันยากกว่าลูกผสมที่เราเลี้ยงอยู่ไหมครับ ที่พี่เลี้ยงอยู่
อ่าถ้าเกิดเราได้มาเล็กผมว่ามันไม่ยากนะเพราะว่าการปรับสภาพมันจะง่ายกว่าเอามาตัวใหญ่
ครับ
เพราะว่าชาลีนี่ผมก็ปล่อยไล่ทุ่งตามฝูงตัวเมียปกติครับ ไปตากแดดตากฝนเหมือนกัน
อ๋อ ไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษนะครับ
ไม่มีพิเศษครับ อาหารอาหารเม็ดไม่มี
ครับ
ครับ
นอกจากเฉพาะพวก เอ่อ ตัวที่เอาไปประกวด
ตัวประกวดก็ไม่มีอาหารเม็ดครับ ก็จะเป็นแค่ผิวถั่วกับหญ้าเนเปียสับ
อ๋อ
สองอย่าง
ครับผม มีแค่สองอย่างนี้
ครับ
ที่ ครับ แล้วคราวนี้ครับพี่เป็ดครับ
ครับ
ถ้าเกิดคนที่อยากจะเริ่มเลี้ยง ที่อยากจะสงสัยกันอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะเลี้ยงพันธุ์แท้ไปเลยไหม หรือว่าเราจะเลี้ยงลูกผสมแล้วใช้พ่อพันธุ์แท้เข้ามาปรับปรุง พี่เป็ดว่ามองว่าเป็นยังไงครับ
อ่าผมว่ามองที่ต้นทุนมากกว่า
ครับ
อ่า สมมุติว่าเรามีเงินพอเหลือกินเหลือใช้เนี่ย เราสามารถซื้อเลือดร้อยได้เนี่ย ผมว่าเลี้ยงเลือดร้อยก็ดี แต่ว่าถ้าเลี้ยงเลือดร้อยผมแนะนำว่าให้เลี้ยงแบบตัวจัดๆเจ๋งๆไปเลย
อืม
มันถึงจะจะคุ้มครับแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
อ่าทุนเราไม่ไหว หรือว่าไม่สามารถหาตัวจัดๆได้ ผมว่าทำลูกผสมเลือดสูงจะดีกว่า
อืม
เพราะว่าลูกผสมหนึ่งต้นทุนจะต่ำกว่าพันธุ์แท้
ครับ
ครับ แล้วการการที่ว่าการที่ว่าเราจะหาตัวมาพัฒนาเนี่ย ตัวเลือกเราเยอะกว่า
อืม
อ่าเพราะถ้าเกิดเราจะเลี้ยงเลือดร้อย ตัวเจ๋งๆเลยทุนเราก็ต้องหนาหน่อย
ครับ
เพราะว่ามันต้องแพงแน่
มันต้องแพงแน่นะครับ
ใช่ครับ
แต่อย่างของพี่เป็ดเองเนี่ยที่ใช้แนวทางนี้ก็คือ ก็ขายไม่ ไม่พอขายเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่พอ
ครับ ราคาเป็นยังไงบ้างครับพี่ ที่ว่าของพี่ที่ขายอยู่ตอนนี้
อืม ที่ขายอยู่ก็มี อ่า มีหย่านมครับ หย่านมก็ราคาสองหมื่น
ครับ
ตัวเมีย ตัวผู้ก็แปดพันห้า
ตัวผู้ก็แปดพันห้า
ถึงหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่น
อืม ครับ พาไปชมหน่อยนะครับว่า สองหมื่นนี่ประมาณไหน แล้วก็แปดพันห้าประมาณไหนครับ
ตอนนี้ตัวผู้หมดครับ <laughs> เดี๋ยวเชิญขึ้นมาดูก่อนก็ได้ครับ
มีมี หมดแล้ว ครับ
มันมีเตรียมรอหย่านมอยู่
อืม แนวทางนี้ก็ อืม เป็น เป็นการพัฒนาที่ดีนะครับ ไม่ได้แบบว่าเสี่ยงมาก โดยที่ว่าเราต้องไปซื้อตัวแพงๆมาเลี้ยงนะครับ
ครับเพราะว่าผมเน้นพัฒนา
ครับ
จากแม่ดั้งเดิม
อืม
ครับ แต่มันก็ต้องใช้เวลา
ครับ มันต้องใช้เวลาเนาะ
ใช่ ถามว่าอย่างทำอย่างผมมันประหยัด แต่มันต้องใช้เวลา
มันประหยัดในเรื่องของเงินทุน
ใช่ครับ
ครับ
กับคนที่รายได้ผมว่าทำอย่างผมก็ได้
ครับ
แต่ถ้าอยากได้สวยๆไปเลยก็ซื้อเลยจบ
ก็ซื้อเลย
ใช่
เรียกว่าซื้อซื้อเวลา
ซื้อซื้อเวลาซื้อความสำเร็จไปเลย
ครับ ชุดนี้เป็นชุดกี่เดือนครับ
อ่าเดือนครึ่งถึงสองเดือนครับ
เดือนครึ่งถึงสองเดือน
นี่นี่นะชุดที่ว่าสิบ สิบสี่แม่แปดเจ็ดแม่
อ๋อ ครับ
จะแฝดเยอะมันก็เลยจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
อืม
มันก็จะไปใหญ่ช่วงประมาณสี่ห้าเดือน
ตัวตัวไหนบ้างครับที่ว่า แปดพันห้าร้อย ของตัวผู้อะครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ตัวผู้ไม่มีครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้เนี่ยรุ่นนี้ก็ต้องรอ รอหย่านม
อ๋อ
เนี่ย
รุ่นนี้ที่ต้องรอหย่านมนะครับ
เพราะตอนนี้ที่ที่หย่านมหมดแล้ว
อ๋อ
ล่าสุดไปอยู่ชุมพร
ครับ
ตัวหนึ่งตัวล่าสุด
อืม เขามารับเองหรือว่าเราไปส่งเขาหรือยังไงฮะ เขามารับเอง
ใช่
อืม ครับ
หย่านมก็จะมีทางนี้
มีทางนู้นอีกไหมครับ
มีแค่สี่ตัวที่หย่านม
อ๋อ ในชุดนี้นะครับ
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า เหลือก็ทำประกวดต่อ
ครับ ถ้ายัง ถ้ายัง ถ้ายังเหลืออยู่
ใช่ครับเพราะว่าส่วนมากที่ทำประกวดก็เป็นแกะเหลือคัด
ครับ
ที่เอาไปทำประกวด บางตัวก็สวยจัดๆก็จะไม่ได้ขายเอาไว้ทำประกวดบ้าง
อ๋อ ครับ ตัวผู้ตัวเมียครับชุดนี้
ตัวเมียทั้งหมดครับ
ตัวเมียทั้งหมดเลย
ตัวผู้หมดแล้ว
ชุดนี้ที่บอกว่าราคาสองหมื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม เดี๋ยวผมขอเข้าไป
อ่าด้านนี้ครับ
ถ่ายใกล้ๆกันให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ เผื่อว่าจะ
มันจะตื่นตื่นหน่อย
<laughs> จะสนใจนะฮะ ถ่ายให้ ถ้าถ้าพี่เป็ดไม่บอกว่าเป็น ลูกผสมนี่ผมก็เข้าใจว่าเป็นเลือดร้อยนะครับ เพราะว่าทรงอะไรก็มาหมดเลยขนหน้าตาเหมือนหมดเลยนะครับ
ใช่เพราะว่าที่บ้านน่ะ รับประกันเลยว่าลูกผสมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> ไม่ไม่ได้รับประกันพันธุ์แท้นะครับ
ใช่รับประกันลูกผสมร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ แต่เป็นลูกผสมที่ว่าเกรดดีๆเลยนะครับ จุดเด่นเขานี่เป็นยังไงบ้างครับ ลูกผสมที่ของของพี่เป็ดนะครับ ชุดเนี้ย
มันก็จะ ยาว
ยาวนะครับ
ใช่ครับแล้วลูกชาลีเขาจะให้วงขาหลังกว้าง
อ
อกกืว้าง
ม ครับ
ครับ
เป็นตัวที่นำเข้าเลย เป็นอ๋อ
ใช่ครับตัวนั้นเลยตัวนี้จะเป็นลูกชุดชุดหลัง ชุดแรกยังอยู่อยู่สองตัว
ครับ ครับ
ที่ไปได้แชมป์งาน โคกเจริญ
โคกเจริญนะครับ
ล่าสุดใช่ครับล่าสุดได้ที่หนึ่งกับที่สองมา
อืม ครับ ตัวนี้คือที่แยกไว้เพราะว่าหย่าหย่านม
หย่านมครับ
ครับ
รอจำหน่ายกับรอขึ้นทำประกวดรอชุด ชุดแม่ที่จะปลดลงอ่ะ
ครับ
คลอดลูกก็จะเอาตัวเนี้ยขึ้นไปแล้วก็เอาแม่ใหญ่ลงมา
อืม ถ้าอย่างสมมุติว่าเราจะหย่านมแค่ว่า เอ่อ หย่านมแค่ว่าให้เขาเลิกนมอะครับ เราต้องใช้เวลานานไหมครับในการ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ครับ
แยกเลยเดือนหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อ ถ้าถ้าเร็วกว่านี้อาจจะกลับไปกินนมอีกยังจำแม่อยู่
ใช่ครับ
อืมครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สองสองตัวเนี้ยไอตัวที่มีขนนะครับ
อืมใช่
คือมันเหมือนที่ผมไปดูมามันเหมือนเลือดร้อยมากเลยนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นลูกของ กระปุกตัวที่ได้แชมป์ที่ ดอนเจดีเมื่อปีหลายปีแล้ว
ครับ อืม
ครับ มันก็ใจลูกดี
ดอนเจดี
สุพรรณ
อ๋อครับ วันนั้นผมไปแต่ว่าไปไม่ค่อยทันเขาเท่าไหร่
อ๋อ
ไปเจอแต่ของเสียตั้มครับ
ปีปีล่าสุดเนี่ยผมไม่ได้ไป
อ๋อไม่ได้ไปนะครับ
ใช่แต่ปีก่อนก่อนนู้นนะไปตลอด
อืม
ไปแล้ว
ปีนี้ปีหน้านี่ก็จะกะว่าจะไปทุกสนามเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็ถ้าใกล้ๆก็ไปครับ
ครับ
ใช่ถ้าใกล้ๆอะไปถ้าต้องดูเวลาด้วยครับ เพราะว่าที่บ้านต้องดูแลจัดการกันเองมัน
อืม
มันต้องต้องรีบเร่งถ้าไกลจัดมันกลับมาเอาแพ้เข้าคอกไม่ทัน
ครับ ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมออกขอออกมาดูชุดนี้สักหน่อยครับ เยอะจังเลย
<laughs>
<laughs>
แฝดเยอะ
แฝดเยอะนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่สนใจจะเข้ามา จองหรือว่าจะซื้อกับพี่เป็ดนะครับ ต้องติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
อ่าได้ทุกช่องทางครับในเพจก็ได้เพจสอทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม
ครับ
อ่าหรือไม่ก็ติดต่อทาง Facebook ส่วนตัวก็สุชาติพรหมมา
ครับ
แล้วก็มีสมนึกวมทร
ครับ
แฟนผม
อืม
ครับ จะให้ดีผมแนะนำว่ามาดูตัวจริงดีกว่า
ครับ
ครับถ้าดูตัวจริงมันจะชัดเจนกว่า มันจะสบายใจกว่า
ครับ
ที่บ้านไม่รับจองครับ
มา ไม่รับจองนะครับ
ใช่ก็คือว่าถึงเวลา หย่านมมาดู
ครับ
ถูกใจเอาไปเลย
อืม
เพราะว่า อย่างอย่างตัวผู้เนี่ยบางคนเขามาจองไว้อะจองตั้งแต่เล็กอะ
ครับ
ตอนเล็กมันสวย ระหว่างที่กว่ามันจะโตบางทีมันเกิดอุบัติเหตุมั่งมันโตไม่สมสมกับ ที่เขาคาดหวังอะมันก็เหมือนเหมือนการที่ว่าเรา
ครับ
เปลี่ยนตัวหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ามันตัดปัญหาตรงนี้ไปครับ
อืม ครับ
ใช่
ก็คือมาเข้ามาคุยเข้ามาดูกัน
ใช่ก็คือมาจองคิวไว้ว่า
ครับ
จอง จองไว้ตัวหนึ่งอ่าสมมติชุดนี้มีมีมีแปดตัว
ครับ ครับ
ผมก็จะให้เปิดคิวไว้แค่หกตัวเพราะว่าเผื่อบางตัวมันไม่สวย
อืม คือจองคิวได้แต่ไม่ได้จองตัว
ใช่
ครับผม
พอถึงเวลาหย่านมปุ๊บก็จะนัดมาใครมาดูก่อนก็เลือกกันไป
อ๋อ
ครับ
ครับ
แต่ที่ขายที่ว่าจะไปเป็นพ่อพันธุ์ก็คือลักษณะต้องเป็นพ่อพันธุ์ได้ ถ้าไม่ได้ก็คือชั่งกิโลอย่าง
อืม
ครับ
ก็คือมีการพี่เป็ดจะคัดเลือกให้แล้วว่าตัวเนี้ยพอที่จะเป็นพ่อพันธุ์ได้
ใช่ ก็ที่เหลือก็จะต้องมาคัดกันเองว่าชอบลักษณะแบบไหนกัน
ครับ
ครับ เพราะโดยลักษณะของลูกผสมมันก็จะโดดเด่นของแต่ละตัวมันก็จะต่างกันเยอะกว่าลูกร้อย
เพราะว่าแม่พื้นฐานก็มา
จากลูกผสม
จากลูกผสมที่มันแตกต่างกันบ้าง
ใช่ บางคนชอบสูง
ครับ
บางคนชอบต่ำอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับผม สุดท้ายแล้วครับพี่เป็ดสำหรับ อี พี นี้
ครับ
อยากให้พี่เป็ดฝากถึงมือใหม่หน่อยครับ ที่ว่ากำลังสนใจที่จะเลี้ยงหรือว่ากำลังสงสัยในเรื่องใดๆพวกนี้ครับ
ครับ
อยากให้ฝากหน่อยว่าจำเป็นต้องมีอะไรบ้างครับสำหรับมือใหม่
อ่า มือใหม่ก็หาความรู้เยอะๆ ไปเที่ยวตามคอกที่เขาเลี้ยงจริงๆ ครับ ก็คือที่เขาเลี้ยงแล้วประสบผลสำเร็จจริงๆว่าเขามีแนวทางยังไง
อืม
เสร็จปุ๊บคราวเนี้ยเราก็มาวิเคราะห์ว่าเราถนัดไปทางด้านไหน อย่างนั้นดีกว่า
ครับ
และอีกอย่างก็คือเรื่องปลอดโรคสำคัญที่สุด ความสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่ปลอดโรค
อืม ครับ
ถ้าเกิดเราเลี้ยงสวยมากแค่ไหนก็จริง แต่ว่าโรคไม่ผ่านก็ขายไม่ได้
อืม
ครับ
ครับผม ส่วนจะเป็นพันธุ์แท้เลือดร้อยหรือว่าจะเป็นลูกผสมสายพัฒนา
ใช่ ก็ตัดสินใจเอาเองครับ ลองไปเที่ยวดูไปเที่ยวทั้งฟาร์มพันธุ์แท้ ลองไปเที่ยวทั้งฟาร์มลูกผสม
ครับ
ลองเที่ยวดูก่อนครับ
อืม
ก่อนที่จะตัดสินใจเลี้ยง ลองลองลองเที่ยวดูหลายๆฟาร์มครับ
ครับ
ครับ ใกล้ที่ไหนเที่ยวที่นั่นครับ
ได้ครับ สำหรับคลิปนี้คงจะพอเท่านี้ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณพี่เป็ดมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ชุมชนคนเลี้ยงแกะ สวัสดีครับ